สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ TrueVision Now ของนำคุณผู้ชมไปติดตามการถ่ายทอดสดครับศึกฟุตบอลไทยลีกครับ วันนี้เกมที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับ เจ้าถิ่นนครปฐมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรี FC ครับ ในส่วนของทีมบรรยายวันนี้คุณสุรเดชมั่นวิมลและผมสรุตวิทูยิตครับมันมากครับท่ามกลางฝนตกที่ราชบุรีเจ้าถิ่นนำก่อนแต่กลับมาโดน3ประตูรวดครับก่อนที่จะไล่ไม่ทัน
เป็นปีที่ราชบุรีได้ลุ้นเลยครับกับการได้ชูโทฟี่
เอาละครับ มาดูเกมกันเจ้าถิ่นชุดสีเข้มนะครับส่วนราชบุรีก็ชุดเก่งของพวกเขาอยู่แล้วเปิดโค้งเข้ามาครับจังหวะนี้บอลออกหลังไปเลย เรียนตามตรงคู่นี้ไม่มีผลอะไรทั้ง
หลุดวงโคจรมันเลื่อนชั้นอัตโนมัติอีก
ครับอ่ะดูจังหวะของราชบุรีโอ้โหลูกนี้มีปัญหาแล้วครับมีปัญหาแล้วทางอรรถพลแสงทอง
โอ้ผู้ตัดสินเป่าจุดโทษเลยครับหยอดตรงนี้ก่อนไม่ล้ำหน้านะครับลูกบอลเปิดของจักรพันธ์แล้วโอ้โห
ชัดเจนจริง
มุมนี้โอ้โห
ดวลกับกวิน เรียบร้อยครับพุ่งผิดทางนะครับทางผู้รักษาประตูของนครปฐมครับราชบุรีบุกมานำแล้วครับ
นัดที่แล้วในการพบกับแพร่ก็ยิงไป2ประตูนะครับในช้างเอฟเอคัพนี่
ไดจี้ตรงกลางมีเบลโดอยู่ ไปได้ไหมโยกลุยมาขอลองยิงบอลออกหลังไปนะครับในจังหวะนี้ครับนพเก้า จีเอาหากับตันทีมอนุกรทัศยะเปิดมาหน้ากลัวทีเดียวโอ้โห มาลูกนี้โหนไม่หน่อยครับพงศกรมงไม่ถนัด
ฝั่งของอัตพลแต่ดู จังหวะนี้ครับที่ขึ้นโหม่งมันบอลมันสูงไปนิดนึงนะครับ
ไปชนะบุรีรัมย์ซะงั้นบุรีรัมย์เลยเหนื่อยเลย ไปซาอุเลยจิตใจไม่ค่อยดีเลย ดูจังหวะของราชบุรีซัดลูกนี้ 2-0 เลยครับโอ้โห ยิงดีมากเจสซี่เคเลน
ทัศยะนี่โอ้โหตัวริมเส้นมีแต่ความเร็วทั้งนั้นนะครับ โอ้โหแล้วเจสซี่เคเลนเติมขึ้นมานี่กลายเป็นว่าไม่มีใครตามมาประกบเลยนะครับ โอ้จังหวะสุดนะครับ
ใช่ครับโค้ชธง4เกมเลย ตอนนั้นนครปฐมเรียกว่า โอ้โหดีจังหวะยิงจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับลูกยิงสัญชัย โอ้โหสมกับดีกรีทีมชาติครับกำพล
สัญชัยจากบอลทุ่มไกลนะครับบอลเนี่ยมาตกเข้าทางติดเซฟของกำพลครับ รวมไปถึงเท้าซ้ายของนุกร
เปลี่ยนจุดนะครับเบลโก้ยิง
ใช้ความเท้าหนักของเวลโก้เฟลิปูวิชนะครับ
ใกล้ๆกันครับธนวัฒน์
จบครึ่งแรกนะครับเกมนัดสุดท้ายของศึกรีโว่ไทยลีกครับ
ทัศยะธนกะหลอกล่อในมาตีอยู่เปิดลูกนี้ฉลับนิดนึงแต่เข้ามือครับของกวิน
ในสนามนี่เห็นจอแน่ๆเลย เสียงดังมาเชียวนะครับ
คือวันนี้กองเชียร์ราชบุรีเสียงดังมาเยอะนะ อ๋อไม่ใช่ใบเหลือง
โอ้โห
จุดโทษจริง
โหดครับ
โอ้โหยิงได้เด็ดขาดก็ยังพุ่งผิดทางนะครับ
แล้วยิงเด็ดขาดมากนะครับ คือพุ่งถูก
ที่ทาคุอิโตะ เปิดมาจังหวะนี้นครปฐมครับนพเก้าเก็บได้ทาคุอิโตะอีกทีนึงอิโตะเปิดลูกนี้มีตัวชาร์จว่าชาร์จไม่โดนครับบาโด อิโตะเนี่ยในเกมนัดแรกที่เจอกันที่บ้านราชบุรีแล้วเพราะว่ารายชื่อขึ้นมา เปลี่ยนเยอะแบบนี้บรรยายไม่ทันจริงครับ
โชคชัยชูใจ ที่ลงมา เดี๋ยวดูอีกทีนะว่า
กราบวิงวอนเลยครับดูจังหวะนี้ครับราชบุรีปั่น 4-0 ครับโอ้โห ยังสวยครับเหนือชั้นจริงๆกัปตันทีมครับจักรพันธ์แก้วพรหม
จากธนากะก่อนนะครับที่เปิดมัน โดนโหม่งสกัดออกมาเข้าทางพอดีแล้วดูครับโอ้โห ลูก ปั่นลูกนี้เนี่ย น้ำหนักนี่ชั่งไว้เลยนะครับว่ามันข้ามปฐมได้เดี๋ยวจ่ายไปอ้าวตัดกลับมาได้ประตูครับโอ้โห โอ้แล้วก็เป็นสำรองนะครับสองสำรองครับลงมาเล่นด้วยกันเนี่ยทาคุอิโตะนะครับที่กระชากหนีแล้วเปิดมาโอ้โหข้ามมาช่องว่างระหว่างคู่เซนเตอร์นะครับ บอลข้ามทางกาเบรียลมาแล้วก็ ฝั่งของอดิศรเองก็ไม่ถึงนะครับโอ้โหแล้ว
วัดซ้ายมีตัวรออยู่ครับเอาละครับให้มาซ้ายฝาอีกโบเกียฝาอีกยิงอัดลูกนี้ โค้งไม่พอครับ
นะกุมภามีนานะครับตอนนี้ได้ลงตัวจริงนะครับในฟุตบอลถ้วย อยู่กับราชบุรีมาปีก่อนที่ยิงไป
นี่นะ <laughs> ทำเอาบุรีรัมย์นี่งานก่อยเลย อ่ะดูจังหวะชกมากระดกโอ้โหแต่ละลูกวันนี้มองดูผลงานแบบหล่อๆเลยครับโอ้โห โชติพัฒน์พุ่มแก้วหรือเปล่า
ไม่ล้ำหน้าแน่ๆนะครับแล้วดูจังหวะโอ้โหน้ำหนักทิศทางนี่พอดีเป๊ะเลยครับ บอลนี่ตกพื้น เหมือนจะ มีแรงส่งที่อาจจะทำให้หลุดกรอบอยู่บ้างแต่วันนี้เนี่ยอย่างที่บอก มีรากเหง้าของฟุตบอลจริงๆนะครับ
กับ โชติพัฒน์ครับบอลไม่ออก ได้ไหมเอ็นจีว่า ออกไปแล้วครับ ออกหรือไม่ออกออกนะฮะ
ล้ำหน้านะครับ มุมตรงนี้มองไม่เห็นอยู่แล้ว
ไม่ แต่ว่าไม่เปิดครับเล่นสั้นมาเปลี่ยนจุดลูกนี้ตั้งหลักโยนเข้ามาได้โขโอ้โห มงจะสวนไปทางนู้นครับ
ในการเป็นแชมป์ในยุคของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในปี 2008 ด้วยเนี่ยจะเป็นสมัยที่ 11 นะ
ครับ อันนี้ก็อยู่ที่บุรีรัมย์ว่าจะนับหรือเปล่า มาอีกครับลูก1-6-1ครับ
แต่ลูกนี้นับแน่ๆนะครับ <laughs> ไม่ไหวจริงๆออกสตาร์ตตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วก็ไปได้ ดวลตัวต่อตัวโชคชัยชูชัย โดนหลอกจนโอ้โห มีคนที่ตามลงมาช่วยอีกคนนึงครับอย่างธีรณัฐก็เอาไม่อยู่จริงๆนะครับโอ้แล้วกวินเนี่ยมองไม่เห็น
4 นาทีครบแล้วด้วยครับผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
เกมนัดสุดท้ายของศึกรีโว่ไทยลีกครับ ที่สนาม โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับ